วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากเราปฏิบัติธรรมไปหนึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็เป็นการสอบอารมณ์ คนแรกก็เป็นเจี๊ยบ ต่อไปเราจะไม่อายไม่กลัวไม่อะไรทั้งสิ้น
พอเริ่มยืนสมาธิปุ๊บค่ะมันเหมือนตัวหนูมันเอน แต่หนูก็เลยลืมตาดูว่าหนูยังยืนอยู่เฉยๆ
ไม่
<laughs> มันเอนอยู่สักแบบระยะหนึ่งด้วยนะเหมือนแบบมันมันแกว่งไปแกว่งมา
เห็นไหมไอ้นี่ไม่รู้ตัวไอ้นี่รู้ตัวแต่ไอ้นี่ไม่เอ็นไอ้นี่เอ็น
แล้วมันก็
ไม่เอ็นไอ้นี่มัน ไม่ไม่
เหมือนมันมันแกว่งไงแล้วพอมันหลังจากที่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้เอนแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนตัวเองอ่ะเหมือนยืนเบียดอยู่กับตัวเองอีกอีกคนหนึ่งมาแทรก
อ่า กายไงเขาเรียกเออกายละเอียดเจี๊ยบมันขยับ
อ๋อ
เหมือนเวลาจิตวิญญาณเขาออกไปแล้วกายเนื้อมันยังนั่งอยู่อ่ะ เหมือนเวลาเราฟังธรรมะที่คนแบบนอนเหมือนตายแล้วพอออกไปแล้วมองมาเห็นร่างตัวเองอันนั้นนะเขาเรียกว่ากายละเอียดอันนี้เรียกกายหยาบ จับได้เนี่ยเขาเรียกกายหยาบจะต้องเข้าใจอันนี้ด้วยก่อนพอเราเห็นจะได้ไม่รู้ว่าไอ้ที่มันเนี่ยเนี่ยมันขยับมันพยายามจะขยับนั้นให้แบบเหมือนจะออกจากตัวเราอะ แต่เราก็ถ้าเรามีพลังมันก็จะกลับมา มันเขาเรียกว่าขยับเขยื้อนให้เรารู้ว่าเวลาปฏิบัติธรรมอะเราพลังจิตเราอะแสดงวิธีการคิดเราอะตอนมาคิดตอนนั้นอะอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแบบโยกไปว่าความคิดมันไม่ได้อยู่มั่นคงอะ
เออ
จิตมันไม่มั่นคงอะจิตมันมันเริ่มคิดขยับ กายละเอียดมันก็เลยขยับ
อืม
แต่ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร ถึงออกไปไงกายละเอียดออกไปไงกลับมาได้แต่ไม่ออกหรอกขนาดนั่งปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเราไม่ได้ระดับครูบาอาจารย์ขนาดนั้นอ่ะเรา
มัน
เขาไม่ออกไปหรอก ถึงออกไปเดี๋ยวมีคนเอาดึงกลับมาเอง เพราะเราไม่ไม่ได้ถึงเวลา เราไม่ได้ไปนั่งในถ้ำในอะไรถึงแบบถึงแบบหนักๆอ่ะ
แล้วก็ คราวนี้พอยืนไปสักระยะหนึ่ง เวลามันจะเหมือนแบบเราก็พยายามจะคิดจะคิดว่าเราจะทบทวนอะไรอ่ะมันจะไม่ได้เป็นอย่างที่เรากำลังจะคิดว่าอะไรเพราะมันจะคิดไม่ออกว่าเราจะลองทบทวนที่ครูบาอาจารย์สอนนี่มันก็จะมันก็จะไม่ไปตรงนั้นมันก็จะยังอยู่เฉยๆอยู่พอสักพักหนึ่งมันกลายเป็นคิดได้ว่าที่อาจารย์พูดถึงอ่ะความที่ไม่เชื่อมั่นมันก็เป็นคำว่าความกลัวกับความอายคราวนี้มันเรียงกันเองว่าเราอะคิดแบบนี้ตั้งแต่แบบเราเป็นเด็กเนี่ยเราคิดว่าอะไรเราคิดว่าเราเรียนเก่งเราอายในฐานะเขาคือมันมันปลูกฝังตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วพอสุดท้ายที่สุดไม่ว่าจะเรียงไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะกลายเป็นว่า อย่ายึดมั่นอยู่กับสิ่งชั่วคราว แล้วหนูก็แปลของตัวเองไม่ออกแล้วคราวนี้พอมันกลายเป็นเห็นหนูเอาดอกไม้จาก ต้นไม้จากที่มันอยู่ในกระถางอะเอาไปปลูกในดิน แล้วหนูก็เหมือนกับเรานั่งอยู่กับไอ้ต้นไม้เนี่ย
อธิบายดิ
เอาต้นไม้
อย่าอยู่กับสิ่งชั่วคราว
อย่ายึดมั่นอยู่กับสิ่งชั่วคราวเออประมาณอย่างเงี้ยประมาณคำนะ
ค่ะ อ๋อ มันเหมือนความกลัวกับความอายจริงๆมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปยึดมั่นว่าตรงนั้นเรากลัวเรื่องนั้นอะไรเงี้ยมันผ่านมาแล้วไง
มันเป็นสิ่งชั่วคราว
ตอนเนี้ยเรามาเริ่มใหม่ กับสิ่งวันเนี้ยปัจจุบันเลย
อืม
เออเราไม่มีความกลัวพวกนั้นแล้วเราก็ไม่มีความอายพวกนั้นแล้วเพราะมันได้ผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว
อืม
เออฐานะครอบครัวเราก็สร้างเองใหม่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปยึดว่าเราแบบฐานะดีหรือไม่ดีมาก่อนอะไรเงี้ย
แต่เขาตั้งใจจะเปลี่ยนอยู่แล้วนี่เขาจึงมีต้นไม้ใหม่ขึ้นมา
เออ ใช่ไหมคะ
แล้วพอตอน
ถูกต้อง
ก่อนจะออกมันเป็นแบบผีเสื้อมันมาเกาะที่ดอกไม้ แล้วดอกไม้มันเป็นเหมือนดอกมะลิอ่ะ
อืม
อืมนี่แหละแล้วหนูก็เห็นแค่นั้น
อืม
มันเป็นอืมมันเป็นผีเสื้อกับดอกมะลิ
ก็สิ่งที่ได้ต่อไปนี้สิ่งที่เราได้เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง มันจะส่งกลิ่นหอมให้เราก็คือ
อืม
ทำให้คนเราทำให้คนอ่ะเขาเข้าใจเรามากขึ้น และจิตใจเราก็สบายสดชื่นมากขึ้นน่ะ แล้วมันก็จะทำให้คนแบบเข้าใจมากขึ้นก็ผีเสื้อเปียกเสมือนมันมาดมดมสิ่งที่แบบเนี่ยมาชื่นชมชื่นชอบกับสิ่งที่เราเป็นที่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ไม่เลย
อย่างนี้หน่อยอ่ะคุณไม่บ่นเรื่องการได้กินกาแฟหรืออะไรอ่ะทุกคนก็จะเออเออ หรือเวลาเขามาบอกเออขออนุญาตเฮ้ยไม่ต้องขออนุญาตกินเลยกินเลยไม่ใช่พอเขาขออนุญาตเราเราเฉยอ่ะมันเหมือนว่าทำให้เขามีความรู้สึกว่าทำไมต้องเกรงใจเราตลอดณวันอารมณ์เขาไม่ดีอ่ะเขาจะเป็นอีกเรื่องนึงนะ เข้าใจใช่ไหมที่ป้าพูดอ่ะ
เข้าใจ เราก็ต้องแบบมีมีเออ
ใช่ไหม เราเราต้องมีคำพูดไอ้เจี๊ยบไม่ใช่พอฟังเขาแล้วเอออย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร เออเดี๋ยวเราดูแลตัวเราเองเดี๋ยวเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยกำลังฝึกใจมันชินอยู่เนี่ยคือเราต้องอธิบายอ่ะไม่ใช่ว่าเขามาขอโทษเราก็อืมอย่างเงี้ยมันเหมือนเราอ่ะโอ้โหเหมือนกับเขายังในใจใหญ่โตมาจากไหนวะอุตส่าห์ขออนุญาตแล้วแทนที่จะเออเออเออไม่เป็นไรหรือพูดอะไรสักหน่อยเนี่ยกับเอออว่าว่าต้องมาขอร้องเลยหรือวะอะไรอย่างเงี้ยคนมันคิดไม่เหมือนกันเจี๊ยบ
เหมือนแบบ
อืม
แล้วพอก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆแล้วเจี๊ยบยังยังแสดงขีหมายว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราพยายามฝึกให้เข้ากับพวกคุณให้ได้เราพยายามฝึกที่ไม่ไม่แพ้กับมันอ่ะ ค่อยๆฝึกไป คือการอธิบายเมื่อก่อนไอ้กิ๊กมันคงยังไม่อธิบาย เจ๊มีคนไม่อธิบาย มหาวิทยาลัยคุณสอนมาเก่งเนาะ เอาต่อไปก็กิ๊บเดี๋ยวมหาวิทยาลัยก็จะเสียชื่อ มันไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยหรอกเกี่ยวกับนิสัยพวกคนเออ
มันเป็น มันเป็นตัวพวกหนูเอง
เกี่ยวกับนิสัยพวกคุณเอง
ใช่ เป็นตัวพวกหนูเอง
ไม่อันนี้เขาเรียกว่าแดกดัน
ก็ยืนสมาธิอะค่ะมันรู้สึกว่าวันเนี้ยมัน มันเหมือนยืนไปเรื่อยๆตอนแรกอะอยู่ดีๆอะมันก็ วันนี้มันจะเหมือนผุดเรื่องยากขึ้นมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ มันจะเป็นภาพที่หนูจำแม่นมากที่หนูแบบตื่นไปโรงเรียนสายแล้วแบบแม่เขาว่าย่าอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเราก็เลยคิดว่าเออความจริงอะเราอยากปกป้องนะแต่เราทำไม่เป็นเราไม่เข้าใจสิ่งที่เราอยากทำตอนนั้นอะ
ยังเด็กไม่มีปัญหา
เออแล้วเลยเราก็เลยไม่ไม่รู้หมายถึงว่าเราก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรยังไงเออแต่หลังจากนั้นอะก็รู้ว่าเราจะไม่ไปโรงเรียนสายอีกเพราะไม่ให้ย่า
สงสารย่าสงสารย่าเกิดความสงสาร
ใช่ ไม่ให้ย่าโดนว่า
ไม่ได้ปกป้องมันจะไม่คิดเรื่องเด็กเนี่ยมันจะไม่ปกว่าปกป้องคนนึงเนี่ยมันจะโอ้เราไม่น่าทำเลยสงสารว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วพี่ย่าเขาโดนว่าอย่างเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาโดนว่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยความรู้สึกเนี่ยเพราะว่าเรารักเขาไง
ใช่ มันก็แบบเรียบเรียงอะไรหลายๆอย่างแล้วมันก็เหมือนวันเนี้ยที่สิ่งที่คิดขึ้นมาได้แบบตั้งแต่เช้าอะค่ะว่า ถ้าวันเนี้ยเราเชื่อมั่น ในบุญกุศลของเรา
เออ
เออเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะมันคือการสร้างบุญกุศลสร้างสิ่งดีๆทุกวันเลยนะเนี่ยแหละคือการเปลี่ยนจิตตัวเองอะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ว่าจะรู้ว่าอะไรเออดีไม่ดีเนี่ยเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไป
แล้วเดี๋ยวมันจะมีแนวคิดที่ดีไง
ใช่แล้วก็
เหมือนมุมมองที่ป้าคิดอ่ะพวกคุณยังมองไม่ถึงป้ายังคิดแต่ป้าจะเป็นคนคิดแบบเนี้ยอืม
ใช่ อย่างแบบเห็นความละเอียดที่อาจารย์อธิบายความกลัวความกังวล ความอายมันแบบเขาเรียกว่าอะไรไล่เลียงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองอะค่ะรู้สึกว่ามันละเอียดมากแต่เราอะไม่ได้มองเห็นขนาดนั้นอะเออมันก็เลยบอกเนี่ยคือความละเอียดของจิตที่มันมองเห็นว่าจริงๆแล้วจิตคนเราอะมันเริ่มด้วยอะไรก่อนแล้วมันจะมีความรู้สึกอะไรตามมามันคือเนี่ยหนึ่งเนี่ยคือการเรียนรู้ของจิตที่คนคนที่เขามีปัญญาแล้วเขาสามารถเห็นได้ละเอียด มันก็เลยทำให้หนูมองเออความจริงเราต้องมองตัวเองให้ละเอียดแบบที่อาจารย์เห็นนะเราถึงจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเลยนะแล้วก็อีกอย่างนึงที่มันขึ้นมาคือ ถ้าเราเชื่อมั่นว่า ทุกอย่างอ่ะมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วอ่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเราจะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับมัน
อืม ถูกต้อง
เราแค่รับรู้อ๋อเออเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเราอะแล้วเราก็ จบเหมือนที่อาจารย์บอกว่าอย่าไปย้อนคิด ไม่ต้องไปย้อนคิดเพราะว่ามันต้องเกิดขึ้นกับเรา
มันเกิดแล้ว
อืมก็เลยหนูเลยเข้าใจอ๋อสิ่งที่อาจารย์พูดแล้วอีกอย่างที่พออาจารย์อธิบายมันทำให้หนูว่าเออ ใจเต้นอ่ะมันก็ได้อ่ะมันเกิดได้เราไม่ต้องไปวิตกกังวลกับมัน
ถูกต้องไม่ว่าเฮ้ยเรายังลืมไม่ได้หรือไม่ไม่ต้องไปปรุงเลยอ๋อจะเต้นไปสิ
ใช่ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งที่หนูรู้ก็คือแต่เราอะแค่ดูใจตัวเองแค่นั้นอะความรู้สึกและอารมณ์ของเรามันเป็นยังไง สิ่งที่เรา ถ้าเป้าหมายเรามีแล้วอะ การสั่นไหวอะมันน้อยมากที่จะเกิดขึ้นหมายถึงความรู้สึกเราที่ยังอยากจะไปมีความรักหรืออะไรเพราะเรามีเป้าหมายในใจเราแล้วอะ เราจะรู้เลยว่าอ๋อความรักอะมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะมันดี แต่เมื่อมีความรักมันมีทุกข์ตามมา แล้วทุกข์อะ มัน มันจะบอกว่ามันจะเฮ้ยเราทำได้มันไม่เกิดโอ้โหมันไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ใช่เพราะว่า
ถ้าเรื่องความรักนะ
เออเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวอะ
ถูกต้องถูกต้อง
วันหนึ่งมันต้องเกิดขึ้น
ใช่
เออแล้ววันหนึ่งเอาแม้กระทั่งความพลัดพรากก็ได้
ใช่
เออตายจากกันหรืออะไรทุกอย่างมันเป็นความทุกข์ทั้งนั้น
ถูก
เออสู้เราอยู่คนเดียวเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเรามีเหตุผลใน ความอิสระของเราเราจะทำอะไรก็ได้อะหนูรู้สึกว่าการมาอยู่คนเดียวมันทำให้หนูเป็นอิสระมากค่ะหนูอยากทำอะไรตอนไหนหนูก็ทำ
อืม
เออแล้วเราอยากทำให้ใครเราก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องไปถามใครหรือเวลาเราจะไปวัดเราก็ไม่ต้องถามจะรอใครหรืออะไร
ถูกต้อง
เนี่ยคือสิ่งที่หนูรู้สึกว่าโหมันคืออิสระที่หนูทำได้ตลอดเวลาเลยอ่ะมันเลยรู้สึกว่าหนูชอบชีวิตแบบนี้มากกว่าการที่เราต้องพอคิดที่เราว่าเฮ้ยเราอยากทำไอ้ แล้วแล้วยังไงอ่ะวันหนึ่งเราต้องมารอคนอ่ะอีกคนอ่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่อิสระในชีวิตเราเลยอ่ะ
การรอคอยเนี่ยนะ กับคนอะไรแล้วไม่ตรงหรืออะไรก็ตามมันจะก่อให้เกิดความรู้สึกที่แย่ ว่าทำไมทำไมถ้าเราเป็นคนตรงนะ
อืม
แบบตรงเวลาตรงอะไรเกินไปห้านาทีสิบนาทีไม่มีใครเขาว่าแต่ถ้าเกินไปนานๆเนี่ยคนคนที่รอคอยเขาจะรู้สึกแย่แล้วพอรู้สึกแย่ปุ๊บทัศนคติในใจเขาตอนนั้นยังไม่ได้เกิดนะแต่มันจะเมมไว้ แล้วมันจะมองคนนั้นอะ ไปในทางที่แบบ ไม่ค่อยดีอะ
อืม
ทำไมไม่รักษาคำพูดถ้าเป็นคนเป็นคนไม่รักษาสัจจะเป็นอย่างนี้มันจะคิดไม่ได้คิดจากการที่เกิดครั้งแรกนะ มันจะคิดหลังจากเกิดจากนั้นหลายๆครั้งไปพี่ไปไปลอง คิดว่าเวลาเกิดเหตุเราเราลองทบทวนดูสิ มันจะคิดอย่างนั้นหลายครั้งแล้วก็ไม่ต้องอะไรอ่ะแต่ถ้าเป็นคนที่เราแบบพ่อแม่เราปู่ย่าตายายนัดกับเรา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  เราผิดนัดไปเลยนะเราว่าเลยนะ แต่กับคนที่เรารักเราจะอดทนนะ
ใช่
จากคนที่เราแคร์เขาเราจะอดทนนะ
เราจะรอ
เนี่ย แล้วจำไว้เลยว่าลึกๆของจิตวิญญาณทุกคนแหละต้องการอิสระ
อืม
อืม ถ้าไม่ถูกบังคับให้มาเกิดเป็นฝาแฝดเนี่ยไม่เลือกฝาแฝดนะบอกก่อน จริง
ใช่
จะเลือกเป็นคนเดียวนะ
ใช่
อือ เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆนี่มันผุดขึ้นมาเลยบอกถ้าเลือกเป็นฝาแฝดไม่มีใครอยากมาเป็นฝาแฝด อืมเพราะมันจะมาจิตเหมือนเชื่อมเชื่อมโยงกันอะจิตมันจะว้าวุ่นจิตมันจะคิดบางทีคิดอะในเรื่องเดียวกันอะ
อืม
อืม ก็ที่ที่ที่เมืองนอกประเทศไหนวะ เป็นฝาแฝดเลยต้องมีสามีคนสองคนแบบตัด
เออ เดี๋ยว
พี่น้องเออ
ใช่ใช่อย่างนั้นนะคะบางทีมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่อาตอบ
เนี่ยพอยังคิดไปเราก็พอได้คำตอบของตัวเองคือมันคิดได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะพอมันได้คำตอบแล้วก็เราก็จบเนี่ยมันคือสิ่งที่เราจะทำแค่เวลาที่มันเกิดขึ้นเราก็แค่ดูใจตัวเองว่ารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอที่น้องเขามากดออกใช่ป่ะคะพอออกไปเขากลับเข้ามาค่ะมันเหมือนเห็นนางฟ้าป้า อ่า อ๋อมันขึ้นชื่อมาว่าท่านชื่อคีรีมันตา
อ่า
หนูงงมากเลยเพราะหนูเห็นน่ะอยู่ดีๆอ่ะ
เอ๊ะเป็นเป็นนี่ป่ะนางสงกรานต์ นางสงกรานต์ครั้งนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะชื่ออะไรเทวีอะไรอะไรสุขก็ไม่รู้อะ
เหรอแต่เหมือนว่าคุ้นมากเลยคีรีมันตาเนี่ยคุ้นหูมากเลย
นางสงกรานต์ ตอนแรกหนูก็ว่า เอ๊ะหรือว่ามันเป็นชื่อเหรียญที่เราเช่ามาเหรอ ไม่ใช่ชื่อเหรียญ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยแต่มันคุ้นหูหนูมากเลย
เนี่ยคุ้นเหมือนกันเนี่ย
แล้วพอพูดเสร็จ
คีรี
ทำไมมันคุ้นจังวะ
เออเจี๊ยบเลย
แล้วก็ แต่
แปลว่าอะไร
แต่เห็นแบบ แต่แปลกมันเหมือน เหมือน นางฟ้าของ ของชาวยุโรปอะค่ะของชาวอังกฤษทางนู้นอะที่ไม่ใช่บ้านเราอะ
แล้วชื่อคีรีมันตาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่แปลกสิไม่ใช่ของทางอินเดียหรือทางอะไรเลยเหรอ
เออแปลกไหมคะ ไม่รู้แต่ว่าเป็นชุดสีขาวแล้วก็
มีปีกแบบ
ใช่ใช่
คนคนยุโรป
ใช่ค่ะอย่างนั้นเลยแล้วก็เป็นแบบมีอ่าเหมือน rose gold อะค่ะตามตัวสี rose gold ป้าค่ะอย่างนั้นอะเหลือบๆอะ
เออ
หนูก็ยังแปลกใจแล้ว
เมื่อกี้มันกำลังจะผุดขึ้นแล้วมันหายไปเลยของป้า
แล้วตอนยืนอ่ะก็คิดถึงแบบเออนี่ไงเห็นไหมบางทีคนเราไม่ทำความดีอ่ะ เวลากรรมมันจะเข้ามันจะเลือกทำในสิ่งที่ผิดผิดเวลา ที่ไม่ควรทำหมายถึงว่าในการที่เราไปเห็นคนอื่นอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
เออเนี่ย แบบบางทีเราไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันควรทำหรือไม่ควรทำแต่พอทำไปแล้วเราจะรู้แล้วเนี่ยผลมันออกมาแล้วเห็นไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำใช่
เขาเขาก็รู้แล้วไม่ควรทำ เขารู้ละ
เขาหน้าเสียมากเลยหนูบอกว่า
ยิ่งพอพอป้าออกไปเขายิ่งน่าเสียจิต
ใช่
เขามันทำตัวไม่ถูกเลย แล้วพอดีป้าก็ไม่ได้ยิ้มเนี่ยตอนนู้นว่าโอ๊ยไปตีอาจารย์แล้วป้าก็แล้วป้าก็เดินเขาไม่พูดอะไรสักคำอ่ะ จริงๆเราก็ไม่ได้โกรธหรอกนะแต่เราก็คิดว่าเนี่ยคุณแบบแบบ
ไม่ควรเลย
คุณ แบบ อ้างว่าเป็นวันนึกว่าวันเสาร์เนี่ยคุณรู้ไหมคุณกำลังบาป
ใช่
แค่นั้นแหละป้าคิดแค่นั้นแหละ
หนูว่า ตาคนเราเนี่ยเห็นไหม
ชะตา
เออชะตามันต้องแบบมาทำสิ่งที่
เจ็บเจอยัง
ไม่มีอ่ะมันไม่ขึ้นนางฟ้ามันขึ้นแต่ภูเขาภูเขา
ก็นี่กันป้ากำลังจะพูดว่าอย่าอย่าอธิบาย
อ่า
คีรีเนี่ยมันแปลว่าภูภูเขาหรือผู้ยิ่งใหญ่
เขา
อ่า
ที่สวยงามเนี่ย มันมันตาเนี่ยถ้าเป็นตามเนี่ยมันเหมือนเหมือนมนตรานะ
มนตรา
ภูเขาที่สวยงามที่ยิ่งใหญ่
ใช่
ไม่เออแบบว่าบทบทบทเหมือนกับว่า
มน
บทสวด อันบริสุทธิ์นะ เพราะภูเขาที่ยิ่งใหญ่และสวยงามเนี่ยมันมักจะมีหิมะเกาะนะเป็นสีขาวๆมันมักจะไอ้นี่ไง
อืม
เพราะป้าพอพอพอประคับคีรีปุ๊บแล้วคุณหาไม่ป้าจะเห็นเนี่ยสิ่งแรกเลยภูเขาหิมาลัย
อืม
อ๋อ
คีรีเนี่ยแปลว่าเขาแน่
อืมอืมใช่ค่ะ
อืมมันตาเนี่ยมันเหมือนมนหรือมนตาหรือเหมือนที่สถิตอะ
อืม
สถิตของยอดเขาของสิ่งที่แบบอย่างเงี้ยเป็นแบบนั้น
หรือว่า เป็นที่ที่เราแบบผูกพันเคยไปเกิดตรงนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นไปได้อาจจะเป็นนางพวกนางฟ้านางอะไรที่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
แต่ถ้ารวมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในในจักรวาลเนี่ยนะอันนี้มันผุดนะในจักรวาลเนี่ยเขาไม่ได้แยกหรอกว่านางฟ้าของฝรั่งนางฟ้าของของไทยนางฟ้าอะไรเนี่ย
อ่า
แต่ที่เขาแสดงออกให้เห็นว่าอ๋ออย่างเงี้ยเราเป็นเชื้อชาตินี้เท่านั้นเอง
อ๋อ
หมายถึงคนที่เขามาแสดงให้ให้เห็นน่ะเป็นเขาเป็นนางฟ้าจากประเทศประเทศนี้มาเกิดแล้วมาเป็นนางฟ้าแต่ไม่ใช่เป็นนางฟ้าเพราะคนไทย
ค่ะ อืม
ไม่ได้เกิดจากประเทศไทยเกิดจากฝรั่งมาก่อนหรืออะไรทำนองนี้
อ่า อ่า
แต่พวกนี้ศีลห้าเต็มหมดละ
อืม
หมายถึงศีลห้าไม่ใช่เต็มหมดหมายว่าพอมีศีลห้าแล้วก็ไม่ได้มาเกิดเป็นนางฟ้าเลยไม่ต้องไปตกนรกก่อนนะ
อืม อ๋อ
เนี่ยเนี่ยพอพอพูดเงี้ยก็นึกถึงเรื่องของโมเสสขึ้นมาเลย
อืม
ของไอ้เนี่ยบัญญัติสิบประการ
อ๋ออ่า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 
อ่า อ่า
ค่ะ
โมเสสก็จะไปเอาบัญญัติสิบประการเป็นยอดเขาเหมือนกันคือบนตาหรืออะไรต่างๆนี่ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันมักจะสอนในสิ่งที่ดีงามนั่นแหละ
อืม อ๋อ
บอกให้คนน่ะ มาพึ่งตัวดีอ่ะ
อืม
นะแล้วพอพึ่งตัวดีแบบนั้นนะมันมันเป็นสิ่งถ้าแปลตามเอาตัวตรงอ่ะคีรีแปลว่าภูเขาไอ้ที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมถ้าเรามีมนตราแล้วเราพูดสิ่งในที่ดีเราก็จะเป็นคนที่ได้ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเรา
อืมเออแต่ตอนแรกอะที่มันขึ้นมาคือคำว่าศีลสมาธิปัญญาด้วยค่ะ
อ่านี่แหละ
เออมันขึ้นคำศัพท์คำนี้มาอืม
ใช่ใช่ อืม
ค่ะ
อืมโอเคก็ นะเราไอ้สิ่งที่เราคุยกันมาเราก็ลองไปพิจารณาคิดว่าเราจะ อะไรที่มันเป็นจุดอ่อนของเราหรืออะไรที่เราแบบทำให้เราขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย เราต้องเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าเราไม่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเราไม่เปลี่ยนแปลงความ อะไรเลยเนี่ยมันจะไม่ไม่สามารถให้เราใช้ชีวิตในสังคมได้ เราต้องก้าวไปเป็นผู้นำของประเทศงั้นเชื่อว่าความรู้เรื่องวิชาการเยอะแต่ไม่กล้าที่จะออกไปสอนกลัวสอนไม่ได้ กลัวสอนแล้วเขาไม่เข้าใจ กลัวนักศึกษาฟังแล้วไม่รู้เรื่อง นี่ไงกลัวไปเอง ความกลัว ไม่ได้อายอันนี้เกี่ยวกับความกลัว ไปด้อยค่าตัวเองก่อนไม่ให้ตัวเองเนี่ยไอ้นี่งั้นเวลาคิดเขาจะคิดอะไรเขาจะมีความลังเลสงสัยหวาดระแวงหมดไม่ไม่เคยกล้าเลยไม่ว่าจะอะไรทั้งนี้ใจมันอยากไปนะอยากให้ความรู้คนอื่นอยากอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าให้ความรู้กันเองรุ่นน้องหรือพยาบาลในห้องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกล้าเพราะมันคนกันเองแต่นั้นไม่กล้าที่ไปสอนกลัวเขาไม่เข้าใจอ่ะอืมไม่หรอกเวลาคุณอธิบายวิชาการอ่ะบอกให้รู้ด้วย คนฟังเข้าใจเจียบ แต่อย่ายาวมากเท่านั้นแหละ อย่าย้ำอ่ะอย่าซ้ำเยอะแค่นั้นแหละแต่ป้า เวลาคุณพูดเนี่ยป้าเนี่ยเข้าใจเลยถ้าป้าเข้าใจได้คนอื่นได้ได้ด้วยนะในสิ่งที่คุณพูดนะเชื่อคนอื่นเขาเข้าใจ <laughs> จริง <laughs> เนี่ยเนี่ยมันไม่กล้าไปไม่กล้าทำอะไรคนก็เลยนึกว่ามันแบบ ไปเรียนอย่างนั้นอะ ไปเรียนแล้วไม่ได้ที่จะคิดทำอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นสายตาคนอื่นเขามองมาเรียนแล้วเรียนมาทำไม อืมเนี่ยไม่เห็นทำอะไรเลย คนแรกที่จะมองไอ้เจ้าก็คือคนที่แบบ ใกล้ชิดเขาอะ ห้องนอนเนี่ยอยู่ในห้องนอนเลย เออเอาจบอืม